นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
พระองค์ท่านเคยมีพระดำรัส ตรัสสอนพวกเราไว้ก็คือ การทำความดี เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก และต้องมีความอดทน กระผมจะขอยึดมั่นแนวทางพระดำรัสของพระองค์ท่านที่จะทำความดีด้วยความอดทน
ในฐานะทหารคนหนึ่งขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถจะช่วยเหลือสังคมเมื่อมีโอกาส 13 ตุลาอาสาทำดีครับ
กระผมสิตั้งใจปฏิบัติภารกิจรักษาอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยนี้ ด้วยชีวิตเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ผู้ทรงเป็นแบบอย่างในการทำความดีแบบปิดทองหลังพระ 13 ตุลาคมนี้อาสาทำความดีกันครับ
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา
กับผมจะปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริตพร้อมกับนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน 13 ตุลาอาสาทำความดีครับ
หมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป
ผมรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยการมีและแบ่งปันเพื่อให้ประชาชนก้าวข้ามวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ 13 ตุลาคม พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ดิฉันจะทำความดีเพื่อสังคม และที่สำคัญจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน
ผมจะตั้งใจทำความดีในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนในทุกรูปแบบ 13 ตุลาคม อาสาทำดีครับ
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่
13 ตุลาคม พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
3 ตุลาอาสาทำความดี
13 ตุลาอาสาทำความดี
13 ตุลาคม พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
13 ตุลาอาสาทำความดีค่ะ
13 ตุลาอาสาทำความดี
งดงาม